สนับสนุนรายการโดย Supersports Number One Sports Store in Thailand
สวัสดีครับบ่ายๆแบบนี้เรามีนัดกันเช่นเคยครับ กับผมนิว ชัยพลในรายการ Sport Inspired by Supersport ครับ ที่ได้ยินเสียงสู้สู้ซ่าซ่านี่ไม่ใช่ไมค์ผมมีปัญหานะครับ แต่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดับร้อนด้วยกีฬาชนิดหนึ่งของซุปตาคนหนึ่งครับ แต่จะเป็นกีฬาอะไรของซุปตาคนไหน ถ้าพร้อมแล้วไปมันกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็คเล็กนะฮะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยกำลังนิยมเล่น flowboard นะฮะ กีฬาสำหรับวัยรุ่น เหมาะกับวัยรุ่นอย่างผมจริงๆนะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นกีฬาที่วัยรุ่นนิยมมากๆที่สำคัญหญิงตรึมฮะ ผมแนะนำเลยนะฮะ ใครที่ชอบกีฬาที่มันท้าทายแบบนี้แล้วก็แปลกใหม่ในบ้านเราไม่ค่อยมีด้วยเนี่ย แนะนำครับ flowboard ครับผม
ช่วงหน้าหากคุณผู้ชมกำลังฝึกท่า flowboard หรือ stand up board เป็นการเล่นในท่ายืนกีฬา FlowRider นิวชัยพลจะพาไปรู้เทคนิคการฝึกกันครับ
กลับมากีฬาคลายร้อนกันอีกครั้งหนึ่งครับที่ Flow House แห่งนี้กับพี่บูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บลู พี่ชัยมากมั่งมี wave instructor สุดเท่จาก Flow House Bangkok
พี่บูมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับ FlowRider มาฝากผมอีกครับ
วันนี้จะเป็นวิธีการยืนครับ เป็น วิธีการยืน flowboard
ครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับบอร์ดที่เป็นไม้แล้ว
ใช่ครับ
เพิ่มขึ้นมาอีก step หนึ่งยากขึ้นอีกนิดนึงเป็นแบบยืน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีเทคนิคไงบ้างครับ
วิธีการทรงตัวอย่างแรกเลยครับ
ต้องทรงตัวยากขึ้นแน่นอนผมว่า
ใช่ครับ ต้องทรงตัววิธีการยืนจะแตกต่างกับกีฬาอื่นอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ไม่เห็นภาพครับขออุปกรณ์มาแสดงเลยครับพี่บูครับ
ได้ครับผม อันนี้คือ flowboard
ครับ
เราลองดูครับวิธีการยืน ด้านนี้เป็นด้านที่น้ำจะมานะครับ
ครับผม
เท้าต้องเหยียบตรงกลางบอร์ดอย่างแรก
ครับ
หันหน้าไปด้านไหนก็ได้ครับ
ครับ
เท้าหน้าเหยียบกลางบอร์ด เท้าหลังเหยียบท้ายบอร์ดแบบนี้
ครับ
ปลายเท้าชี้ตรงไปทางด้านข้างของบอร์ดแล้วย่อเข่าลง เอนไปด้านหลัง น้ำหนักอยู่ที่เท้าหลังก่อนอย่างแรก มือด้านหน้าจับเชือกไว้ให้ไหล่ตรงกับบอร์ด ห้ามเปิดแบบนี้เหมือน
ครับ
surfboard เหมือนสเก็ตบอร์ดไม่ได้เลยตรงๆต้องขนานเลยครับ
ต้องขนานเลยต้องตรงเลย
ย่อเข่าลง
ครับ
balance ไว้เท้าหลัง น้ำหนักเท้าหลังใช่ครับ แบบนี้เลย
อันนี้ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้น
ใช่ครับ
เอาล่ะผมรู้ทฤษฎีแล้ว ถึงคราวผมต้องลงไปปฏิบัติ
ลองดูครับ
ยากน่าดูผมว่าน่าจะยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับผมพร้อมแล้วครับถ้างั้นไปกันเลยครับ
<laughs> ได้ครับ โอเค
การเล่นในท่ายืนหรือ stand up board จะใช้บอร์ดที่มีขนาดเล็ก เนื่องจากการเคลื่อนที่ของน้ำในเครื่อง Flow Rider มีแรงตึงผิวมากกว่าทำให้สามารถใช้บอร์ดขนาดเล็กได้ และท่าต่างๆ ในการเล่น Flow Board ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเล่นสเก็ตบอร์ดนั่นเอง ซึ่งแต่ละท่าก็จะมีระดับความยากแตกต่างกันไป เช่น pop shove it หรือท่ากระโดดขึ้นและหมุนนั่นเองล่ะครับ
ขนาดยังเล่นไม่เป็นนะครับ ครั้งแรกยังสนุกขนาดนี้เลยเพราะว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยต้องติดใจอย่างแน่นอน
ครับผม <laughs> ได้ครับ
<laughs> อาจจะมาเป็นลูกค้าบ่อยๆครับที่ Flow House แห่งนี้ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บูมากครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
และในครั้งหน้านะครับ ผมจะพาไปเล่นกีฬาอะไรของซุปตาร์คนไหนติดตามให้ได้ครับ กับผมนิวชัยพลในรายการ Sport Inspired by Supersports สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมกับพี่บูลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพิ่งผ่านไปไม่นานกับกิจกรรม Supersports 10 Mile Bangkok 2016 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา Supersports ขอบคุณนักวิ่งทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 10,000 คน และอย่าลืมติดตามงานวิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราได้ในครั้งถัดไปกับ Supersports นะครับ